ทุกเสียงลือ ทุกเงามืด ทุกความรู้สึกที่ทำให้ขนลุก เราไม่ได้มองมันเป็นเพียงเรื่องเล่า แต่คือร่องรอยที่จะพาไปสู่ ทฤษฎีหลอนที่คุณไม่เคยรู้ ยินดีต้อนรับทุกท่าน เข้าสู่รายการ เรื่องผี ทฤษฎีหลอน คืนนี้ แสงจันทร์เต็มดวงกำลังส่องลงบนผิวน้ำที่นิ่งสนิท คุณเคยลองมองเงาในน้ำตอนกลางคืนไหมครับ มันสะท้อนทุกสิ่งบนฟ้า แต่บางครั้ง สิ่งที่สะท้อนกลับมา อาจไม่ใช่แค่เงาของคุณก็ได้ มีบางสถานที่ที่ไม่ควรมองนาน บางศาลาที่ไม่ควรเดินเข้าไป โดยเฉพาะคืนวันพระ คืนที่พระจันทร์อยู่ตรงศีรษะพอดี คืนนี้ ผมอยากชวนคุณไปฟังเรื่องราวของครูสาวคนหนึ่ง ที่ถูกย้ายไปสอนในโรงเรียนชนบทกลางบึง โรงเรียนที่มีศาลาไม้เก่า ตั้งอยู่กลางน้ำ ศาลาที่คนในหมู่บ้านเชื่อว่า มีบางสิ่ง รออยู่ตรงนั้นมานานกว่า 50 ปี และเมื่อครูคนใหม่ก้าวเข้าไป ทุกคำสัญญาเก่าๆที่จมอยู่ใต้บึง ก็เริ่มกลับมามีชีวิตอีกครั้ง คืนนี้ เตรียมใจให้พร้อม เพราะสิ่งที่คุณจะได้ฟังต่อจากนี้ อาจทำให้คุณไม่กล้ามองเงาในน้ำอีกเลย เรื่องผี ทฤษฎีหลอน ตอน ศาลาน้ำใต้เงาจันทร์ เรื่องผี เสียงฝนโปรยปรายลงมาตลอดทาง ผมมักชอบฝน แต่คืนนี้มันดูต่างออกไป ไม่รู้สิ อาจเพราะผมอยู่บนรถกระบะของผู้อำนวยการโรงเรียนที่กำลังพาฉันไปยังที่พักครูใหม่ ในหมู่บ้านที่ฉันไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อน ถึงแล้วครับ โรงเรียนบ้านศาลาน้ำ เสียงของผอ.สมบัติพูดขึ้น พลางชี้ไปที่อาคารไม้เก่าแก่หลังหนึ่ง ตั้งอยู่กลางทุ่งกว้าง ด้านหลังติดบึงน้ำใหญ่ที่มีหมอกคลออยู่เหนือผิวน้ำ ฉันชื่อครูอัน อายุ 26 ปี ถูกย้ายมาสอนที่นี่หลังจากสอบบรรจุได้หมาดๆ ใจจริงอยากได้โรงเรียนในตัวจังหวัด แต่บังเอิญคะแนนจัดลำดับมันพาให้มาถึงที่ที่ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ ใช่ค่ะ ที่นี่ไม่มีแม้แต่ขีดเดียว รถกระบะค่อยๆแล่นเข้าไปในบริเวณโรงเรียน มีเพียงเสียงยางบดโคลนแฉะแฉะ ด้านข้างคืออาคารเรียนไม้สองชั้น ตั้งอยู่ข้างสนามที่มีหญ้าขึ้นรก ไฟฟ้าส่องสว่างแค่ดวงเดียว ติดอยู่ตรงเสาไม้เก่าๆหน้าป้ายโรงเรียน ซึ่งมีตัวหนังสือไม้สลักว่า โรงเรียนบ้านศาลาน้ำ ก่อตั้งพุทธศักราช 2487 ฉันยืนมองป้ายอยู่นาน ไม่รู้ทำไม แต่รู้สึกหนาวขึ้นมาทั้งตัว ครูอันพักหลังนี้นะครับ บ้านพักครูหญิง อยู่ติดบึงนั่นแหละ ผอ.บอก พลางชี้ไปทางกระท่อมไม้ชั้นเดียวหลังเล็กๆ มีชานบ้านยื่นออกไปจนเกือบถึงน้ำ ฉันพยักหน้า ขอบคุณ แล้วลากกระเป๋าเข้าไปข้างใน ในบ้านมีเพียงเตียงไม้ โต๊ะเขียนหนังสือ พัดลมตัวเก่า และรูปถ่ายหมู่ของครูรุ่นก่อนๆแขวนอยู่บนผนัง สิ่งหนึ่งที่สะดุดตาคือรูปครูหญิงคนหนึ่ง หน้าตาซีดขาว รอยยิ้มดูฝืดๆ และในรูปนั้น เหมือนเธอยืนอยู่ตรงศาลาน้ำด้านหลังโรงเรียน ใต้รูปมีป้ายชื่อเล็กๆ เขียนว่าครูจันทรา พุทธศักราช 2518 ฉันจ้องรูปนั้นอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนถอนหายใจ คงเป็นครูเก่ามั้ง แต่สิ่งที่ทำให้ฉันขนลุกก็คือ เงาสะท้อนจากกระจกตรงข้าม มันสะท้อนภาพศาลาน้ำข้างหลังบ้าน และดูเหมือนในเงานั้น จะมีเงาของใครบางคน ยืนอยู่บนศาลาในความมืด รุ่งเช้า เสียงไก่ขันปลุกฉันตั้งแต่ตี 5ฉันออกมาสำรวจรอบๆโรงเรียน ที่นั่นมีเพียงครูไม่ถึง5คน และเด็กๆประมาณ60คนเท่านั้น ครูอันมาใหม่เหรอจ๊ะ เสียงหนึ่งดังมาจากครูหญิงวัยกลางคนชื่อครูพร เธอเป็นคนใจดี ยิ้มง่าย แต่สายตาเธอกลับเหมือนมีอะไรบางอย่างที่ไม่กล้าเล่าออกมา เมื่อคืนหลับสบายไหม ก็สบายดีค่ะ แต่อาจจะหนาวนิดหน่อย ฉันตอบยิ้มยิ้มทั้งที่ในใจยังจำภาพเงานั้นได้ดี ครูพรพยักหน้าแล้วพูดเบาๆ อย่าไปเดินแถวศาลาน้ำนะตอนกลางคืน ฉันนิ่ง ทำไมเหรอคะ เธอส่ายหน้า ก็ เคยมีคนเห็นอะไรแปลกๆนะ ฉันหัวเราะแห้งๆ อ๋อ เรื่องผีน่ะเหรอคะ เธอไม่ตอบ แต่แววตาเหมือนกำลังเตือนจริงจัง เย็นวันนั้น ฉันออกไปเดินเล่นรอบบึง น้ำในบึงนิ่งสนิทเหมือนกระจก ตรงกลางบึงมีศาลาไม้เก่า ตั้งอยู่บนเสาไม้ตะเคียน หลังคาทรงจั่วดูผุพัง เหมือนพร้อมจะพังลงทุกเมื่อ ชาวบ้านเรียกที่นั่นว่าศาลาน้ำ บางคนว่าเคยเป็นที่พักของพระธุดงค์ บางคนว่าเคยเป็นที่ตั้งศพตอนน้ำท่วมใหญ่เมื่อหลายสิบปีก่อน ฉันยืนมองอยู่นาน ก่อนจะเห็น มีผ้าขาวบางๆปลิวอยู่ตรงเสาศาลาเหมือนใครตากไว้ แต่ลมกลับไม่แรงพอจะทำให้มันปลิวได้ขนาดนั้น ฉันยกกล้องมือถือขึ้นถ่ายรูป แล้วหยุด เพราะตอนกดซูมดูในจอ เหมือนมีคน ยืนอยู่ใต้ศาลา ในมือถือพวงมาลัยดอกไม้ ฉันหันไปมองจริงๆ ไม่มีใคร เสียงระฆังเก่าจากศาลาวัดฝั่งตรงข้ามดังขึ้น ก้องแก้ง แสงแดดยามเย็นสะท้อนผิวน้ำเป็นสีส้มเข้ม และนั่นเอง ที่ฉันได้ยินเสียงเบาๆลอยมาตามลม ครู กลับมาแล้วเหรอ ฉันหันขวับ เสียงนั้นมาจากทางศาลาน้ำแน่ๆ แต่ตรงนั้นไม่มีใครเลย ฉันค่อยๆถอยหลัง ก่อนจะสะดุดอะไรบางอย่างพอหันมาดู เป็นพวงมาลัยแห้งๆร่วงอยู่ที่พื้น มีกระดาษผูกอยู่ เขียนด้วยลายมือหวัดๆว่า ถึงครูจันทรา ศิษย์คนเดิมคิดถึงครูเสมอ ชื่อครูจันทรา คือชื่อเดียวกับในรูปบนผนังบ้านพักของฉัน คืนนี้ เสียงฝนกลับมาอีกครั้ง หยาดฝนกระทบหลังคาไม้จนดังเปาะแปะ เปาะแปะ ฉันนั่งอยู่บนเตียงมองรูปครูจันทราอีกครั้ง แล้วสังเกตว่า ในรูปมันเปลี่ยนไปนิดหน่อย เดิมทีในรูปเธอยืนอยู่คนเดียว แต่ตอนนี้ เหมือนจะมีเงาของอีกคนอยู่ข้างหลัง คนในเงานั้น ดูเหมือนฉันเอง เสียงระฆังดัง ก้อง แก้ง ลอยมากับสายลมจากวัดฝั่งตรงข้ามบึง ฉันเงยหน้ามองออกไปนอกหน้าต่าง คืนนี้พระจันทร์เต็มดวง แสงจันทร์สะท้อนบนผิวน้ำสีเทาเงิน ราวกับมีกระจกเงาอีกบานกางอยู่เหนือบึง และบนเงาน้ำนั่นเอง ฉันเห็นศาลาน้ำชัดเจนที่สุดในรอบหลายวัน เห็นแม้กระทั่งเงาคนที่ยืนอยู่ตรงกลางศาลา ร่างนั้นยืนหันหลังให้ฉัน ผมยาวจนเกือบถึงเอว ชุดที่เธอใส่ดูคล้ายชุดครูสมัยก่อน เสื้อแขนยาวสีขาวกับกระโปรงเข้มทรงสอบ ฉันพยายามเพ่งดู แต่แล้วไฟในบ้านก็ดับวูบ ทุกอย่างมืดสนิท มีเพียงแสงจันทร์จากนอกหน้าต่างที่ลอดเข้ามาเป็นทาง และตอนนั้นเอง ฉันได้ยินเสียงเคาะจากใต้พื้นบ้าน ตึก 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 ฉันยืนนิ่ง เสียงนั้นดังชัดเจน เหมือนมีใครอยู่ใต้พื้น บ้านพักครูตั้งอยู่บนเสาไม้ยกพื้นสูง ไม่มีใครควรจะอยู่ข้างล่างได้ตอนนี้ ใครอยู่ข้างล่างคะ ฉันตะโกนถาม ทั้งที่เสียงตัวเองสั่นจนแทบฟังไม่ได้ ไม่มีเสียงตอบ มีเพียงเสียงเคาะอีกครั้ง คราวนี้แรงขึ้น ตึก ตึก เหมือนกำลังจะเคาะตอบฉัน ฉันถอยหลังหนึ่งก้าว แล้วเสียงฝีเท้าก็ดังตามขึ้นบันได ช้าๆ ทีละขั้น กรอบ กรอบ ฉันหยิบไฟฉายมือถือขึ้นมาส่องไปที่ประตู มือสั่นจนแสงส่องไม่ตรงจุด เงาดำข้างประตูเริ่มเคลื่อนไหว มันค่อยๆปรากฏเป็นร่างของผู้หญิงคนหนึ่ง ใบหน้าขาวซีด ริมฝีปากบาง สวมชุดครูเก่า และที่สำคัญ เธอเปียกชุ่มไปทั้งตัว เหมือนเพิ่งขึ้นจากน้ำ ครู อัน เสียงนั้นเบาและแหบพร่า เหมือนลมลอดผ่านซอกไม้ ฉันพูดไม่ออก เพราะในแสงไฟฉาย ฉันเห็นชัด ใบหน้าเธอเหมือนครูจันทราในรูปไม่มีผิด ฉันก้าวถอยหลัง แต่ขากลับอ่อนแรงจนล้มลง ไฟฉายกระเด็นตกพื้น กลิ้งไปหยุดที่มุมห้อง ตอนนั้นเอง ฉันเห็นปลายเท้าของเธอ นิ้วเท้าเรียวยาวซีดขาว แต่ไม่มีเงา ครู อยู่ที่นี่เหรอ ฉันรอครูมานานมากแล้วนะ เสียงนั้นดังอยู่ข้างหู กลิ่นน้ำคาวๆโชยมาแตะปลายจมูก ฉันกลั้นหายใจ แล้วพยายามตะโกน แต่เสียงกลับไม่ออก
จนกระทั่งเธอเอื้อมมือเย็นเฉียบมาสัมผัสไหล่ฉัน
มือที่เย็นเหมือนน้ำบึง ทันใดนั้นเอง เสียงเรียกชื่อฉันจากข้างนอกก็ดังขึ้น ครูอัน เปิดประตูสิ เป็นเสียงของครูพรกับครูสุรศักดิ์ ฉันรีบหันกลับไปเปิดประตู พอประตูเปิดออก ร่างของเธอก็หายไปในพริบตา เหลือเพียงกลิ่นน้ำชื้นๆลอยค้างอยู่ในอากาศ เป็นยังไงบ้างครูอัน หน้าเธอซีดเชียว ครูพรจับแขนฉันไว้แน่น ฉันหอบหายใจก่อนตอบเสียงสั่น เมื่อกี้ มีคนอยู่ในห้องค่ะ ครูสุรศักดิ์มองหน้าฉันก่อนหันไปทางบึง คืนนี้ คืนวันพระใหญ่ครับ แม่ครู ฉันนิ่ง วันพระ แล้วทำไมเหรอคะ ครูพรกับครูสุรศักดิ์มองหน้ากัน แล้วครูพรพูดเบาๆ คืนวันพระ พระจันทร์จะขึ้นตรงศาลาน้ำพอดี ชาวบ้านเชื่อว่า คืนนี้จะเป็นคืนที่เธอจะออกมา เธอ หมายถึงใคร ครูจันทรา หลังเหตุการณ์นั้น ฉันเริ่มค้นเอกสารเก่าในห้องพักครู เจอแฟ้มเอกสารสมัยเก่าๆสีเหลืองกรอบ ในนั้นมีรายงานเหตุการณ์ปีพุทธศักราช 2518 ระบุว่า ครูจันทราหายตัวไปหลังจากเดินไปที่ศาลาน้ำในคืนวันพระ ไม่มีใครพบศพ อีกหน้าหนึ่ง แนบรูปเด็กชายตัวเล็กๆประมาณ 8 ขวบ ชื่อธันวา ในบันทึกเขียนไว้ว่า เด็กชายธันวา ศิษย์คนโปรดของครูจันทรา สูญหายพร้อมกันในคืนเดียวกัน ฉันอ่านแล้วขนลุกไปทั้งตัว เพราะในพวงมาลัยแห้งเมื่อคืน มีชื่อครูจันทรา แต่ไม่มีใครพูดถึงธันวาเลย คืนนั้น ฉันไม่สามารถนอนได้อีก เพราะทุกครั้งที่ลืมตา จะเห็นเงาคนเดินวนอยู่ตรงศาลาน้ำ บางครั้งได้ยินเสียงเด็กหัวเราะเบาๆลอยมากับลม เสียงนั้นทั้งเศร้า ทั้งหนาว ครู อย่าทิ้งหนูนะ ฉันสะดุ้งลุกขึ้น เสียงนั้นมาจากข้างเตียง แต่พอเปิดไฟฉายดู มีแค่สมุดเก่าเล่มหนึ่ง วางอยู่ตรงปลายเตียง ปกสมุดเขียนด้วยลายมือว่า สมุดของธันวา ป.31 ฉันค่อยๆเปิดอ่าน ข้างในมีรูปวาดด้วยดินสอสี เป็นรูปศาลาน้ำกับคนสองคนยืนอยู่ คนหนึ่งเป็นเด็กชาย อีกคนเป็นผู้หญิงผมยาวยืนอยู่ข้างๆ ใต้ภาพมีข้อความสั้นๆว่า ครูจะกลับมาหาหนูทุกคืนวันพระ ใช่ไหมครับ ฉันปิดสมุด หัวใจเต้นแรง จังหวะนั้นเอง มีเสียงดังแกรก มาจากหน้าต่าง ผ้าม่านขยับเองทั้งที่ลมสงบ แล้วเงาเล็กๆก็โผล่ขึ้นมาหลังม่าน เงาที่สูงแค่ระดับอกฉัน เหมือนเด็กคนหนึ่งยืนอยู่ตรงนั้น ธันวา ฉันพึมพำออกมาโดยไม่รู้ตัว เงานั้นค่อยๆเงยหน้าขึ้น แต่แทนที่จะเห็นหน้าเด็ก สิ่งที่ฉันเห็นคือ หน้าเน่าบวม ที่เต็มไปด้วยรอยดินและรอยน้ำ ครู หนู หนาว ฉันกรีดร้องออกมาสุดเสียง เสียงฝนเริ่มตกมาอีกครั้งราวกับฟ้าร้องไห้ แสงจันทร์สะท้อนบึงสว่างจ้า และฉันเห็นทั้งครูจันทราและธันวา ยืนอยู่บนศาลาน้ำ มือทั้งคู่จับกันแน่น ก่อนจะค่อยๆเดินลงไปในน้ำ อย่างช้าๆ รุ่งเช้า ครูพรมาเรียกฉันอีกครั้ง แต่ฉันไม่ได้เปิดประตูออกไป เธอต้องเอากุญแจสำรองมาเปิดเอง ในห้องมีเพียงเตียงที่ปูเรียบ และสมุดของธันวาวางอยู่บนโต๊ะเปิดค้างไว้ หน้าที่เขียนว่า ครูจะอยู่กับหนู ตลอดไป หลังเหตุการณ์คืนนั้น ทุกอย่างในโรงเรียนดูเงียบผิดปกติ ครูอันไม่มาโรงเรียนอีกเลย เด็กๆบอกว่าเห็นเธอเดินไปทางบึงตอนเช้ามืด แต่ไม่มีใครเห็นเธอกลับมาผอ.สมบัติสั่งให้คนออกตามหาแต่ไม่มีร่องรอย ตำรวจหน้าตรวจรอบๆศาลาน้ำ พบเพียงรอยเท้าผู้หญิง และพวงมาลัยสด วางอยู่ตรงขั้นบันไดศาลา1 สัปดาห์ต่อมา เจ้าหน้าที่ตัดสินใจลงงมบึง บึงนั้นลึกและมืดมาก น้ำขุ่นจนแทบมองไม่เห็นอะไรเลย แต่เมื่อถึงวันที่5นักประดาน้ำคนหนึ่งก็โผล่ขึ้นมาพร้อมเสียงตะโกน เจอแล้วครับ พอศพถูกยกขึ้นจากน้ำ ทุกคนในที่นั้นถึงกับนิ่งเงียบ ร่างนั้นเป็นของครูอัน แต่สิ่งที่น่าสยองคือ เธอยังคงกุมมือของเด็กชายตัวเล็กๆเอาไว้แน่น บนข้อมือของครูอันมีพวงมาลัยดอกมะลิสด และผมยาวของเธอพันเข้ากับเสาศาลาเหมือนใครมัดไว้ หลังจากนั้น เรื่องก็ถูกปิดเงียบ ตำรวจลงความเห็นว่าอาจพลัดตกน้ำ แต่ชาวบ้านไม่มีใครเชื่อ เพราะคืนก่อนพบศพ มีคนได้ยินเสียงระฆังดังก้องแก้ง ทั้งที่วัดไม่มีใครอยู่ และมีเด็กหญิงคนหนึ่งเล่าว่าเห็นครูอัน เดินอยู่บนศาลาน้ำกับผู้หญิงอีกคน หน้าเหมือนกันเป๊ะ เวลาผ่านไปหลายเดือน โรงเรียนบ้านศาลาน้ำก็ปิดตัวลง อาคารเรียนถูกรื้อออก เหลือเพียงศาลาไม้เก่าที่ยังคงตั้งอยู่กลางบึง ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้อีกเลย แต่เรื่องนี้ยังไม่จบ หลายปีต่อมา มีคณะสำรวจมาลงพื้นที่เก็บข้อมูลแผ่นดินและตำนานพื้นบ้าน หนึ่งในนั้นคือครูพิน หลานสาวของครูอัน เธอจำได้ว่าตอนเด็กๆ เคยได้ยินคนในบ้านพูดถึงป้าที่หายไปในศาลาน้ำ เลยตัดสินใจมาดูด้วยตาตัวเอง ตอนที่เธอไปถึง ศาลาน้ำยังอยู่ แม้จะผุพัง แต่ดูเหมือนเพิ่งมีคนเอาพวงมาลัยสดมาวางไว้บนศาลา
แปลก ใครเอามาวาง เธอถามคนในหมู่บ้าน แต่ไม่มีใครรู้ บางคนบอกว่าทุกคืนวันพระ จะมีผู้หญิงในชุดครูมาเดินแถวศาลา และบางทีก็มีเด็กชายวิ่งตาม คืนนั้น ครูพินตัดสินใจพักค้างที่บ้านพักครูเก่าหลังเดิมของป้า บ้านที่ปิดตายมานานกว่า10 ปี เธอจุดตะเกียง เดินสำรวจรอบๆห้อง ผนังไม้ยังมีรูปครูจันทราแขวนอยู่เหมือนเดิม แต่ที่น่าขนลุกคือ ตอนเธอหันไปเห็นเงาตัวเองในกระจก กลับเห็นสองเงาซ้อนกัน หนึ่งคือเงาของเธอ อีกเงา คือผู้หญิงอีกคนที่ยืนซ้อนอยู่ด้านหลัง ผมยาว เสื้อครูสีขาว และดวงตาที่มองตรงมาพร้อมรอยยิ้มบางๆ เสียงเด็กหัวเราะเบาๆ ดังขึ้นจากข้างล่างบ้าน ครู ลงมาเล่นด้วยกันสิครับ ครูพินชะงัก หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด เธอเดินไปที่หน้าต่าง ใต้แสงจันทร์ที่สะท้อนบนบึง เธอเห็นศาลาน้ำสว่างเรืองเหมือนมีไฟจากข้างใน และเห็นคนสองคน เด็กชายตัวเล็ก กับผู้หญิงในชุดครู ทั้งคู่กำลังนั่งหันหลังให้เธอ ครูจันทรา เธอพึมพำ หญิงคนนั้นหันกลับมาช้าๆ รอยยิ้มซีดขาวเผยออกมาใต้แสงจันทร์ และครูพินก็รู้ทันที ว่าเธอไม่ได้มองครูจันทรา เธอกำลังมองครูอัน ป้าของเธอเอง แสงจันทร์สะท้อนบนผิวน้ำอีกครั้ง ครูพินเห็นภาพเงาของครูจันทราซ้อนอยู่กับครูอัน ทั้งคู่หันมามองเธอพร้อมกัน ก่อนรอยยิ้มจางๆจะค่อยๆหายไป
แล้วเสียงกระซิบก็ดังขึ้นจากทุกทิศ
อย่าทิ้งเด็กไว้ลำพัง ครู อย่าปล่อยมือหนูอีก เสียงนั้นดังขึ้นเรื่อยๆ เหมือนมาจากใต้น้ำ เธอปิดหูแน่น แต่เสียงกลับดังชัดในหัว ครู อยู่กับหนูตลอดไป รุ่งเช้าชาวบ้านพบรอยเท้าเปียกชุ่มบนทางเดินไม้ที่นำไปยังศาลาน้ำ และมีพวงมาลัยสดใหม่ วางอยู่ตรงกลางศาลา ไม่มีใครรู้ว่าใครเอามาวาง แต่พอมีคนลองเข้าไปเก็บออก พวงมาลัยนั้นกลับเย็นเฉียบเหมือนแช่น้ำแข็ง ทุกวันนี้ เวลาคืนวันพระ ถ้าใครขับรถผ่านบึงศาลาน้ำในยามจันทร์เต็มดวง บางครั้งจะเห็น เงาผู้หญิงผมยาวนั่งอยู่บนศาลา ข้างๆมีเด็กชายกำลังเขียนหนังสืออยู่ เสียงระฆังกอง แกง จะดังขึ้นช้าๆ ตามด้วยเสียงกระซิบแผ่วเบา ครูจันทรา ครูอัน หนูเรียนจบแล้วครับ